แล้วก็สิมาว่าข่อยพูดอันบอกอะไรก็ไม่ได้ ว่าดิ อะไรก็โกรธเหมือนใน ติ๊กต็อก เขาพูดเลยดิยายหนึ่งว่าข่อยอ้าว บอกว่าอะไรยังไง
ไม่ได้บอก
ค่อยรับฟังแต่ค่อยไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไร
ชี้แจงให้ฟัง
ค่อยเข้าใจนะคะค่อยเข้าใจทุกอย่าง ค่อยเข้าใจตั้งแต่เริ่มที่จะทำคลิป ว่ามันเรามันอยู่ใน อยู่ในสาธารณะเราต้องทำให้ได้ทำใจให้ได้ค่อยโอเค แล้วข่อยอยากให้มุกเจ้าแยกแยะออกว่า เด็กก็คือเด็ก เลี้ยงคนหนึ่งเนี่ย ข่อยบอกเด้อข่อยเลี้ยงลูกข่อยคนหนึ่งเนี่ย มันอยู่คนเดียว เราจะเป็นการที่เอาเอาใจเขานิดนึงคืออะไรเราเขาก็ได้คนเดียวแต่อันนี้มาเลี้ยงแฝดมุกเจ้าอย่าลืม แฝดนี่มันจะไม่เหมือนกัน ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ยังเขามาถามอยู่ว่าลูกข่อยคือ เป็นจังซั่นสี่คือบ่คือ ข่อยก็บ่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิด ปีสองเดือนเขาจังมาได้เขาเขาก็ศึกษาใจเขาคือกัน ถ้าเด็กน้อยสองคนนี่มันเป็นจังได
สองคนไหนคนเดียว
เด็กน้อยสามคนนี่มันเป็นจังได แฝดสามคนนี้ข่อยอยู่นี่มื้อนี่ข่อยเลี้ยงนี่แฝดสามคนพุ่นเจ้าเห็นบ่ ฮ้อนแดดโอ้ฮ้อนแดดสิลูกฮ้อน หายอย่าอย่าเข้าไปใกล้แดดนะ มันมีคนหนึ่งเหรอมาว่าให้ข่อยอยู่ <laughs> แบบเหมือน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 จะ เหมือนจะอิจฉาเด็กน้อยอ่ะ อิจฉาบักแห้งเลย มาบอกว่าให้ให้คำหลายคำอยู่ บางทีเขาเจ้าก็อาจจะอาจจะพิมพ์แหละแต่กับพิมพ์บ่ถือก็มี เข้าใจเขาเจ้าอยู่เบิ้งโลดนะเบิ้งย้ำข่อยไรเบิ้งมุเจ้ากับพากันเบิ้งซื่อๆโลดเบิ้งคอมเมนต์ธรรมดาน่ารักน่ารัก ให้กำลังใจกันจังสินะเลี้ยงซอยข่อยไปจังสินะ มักให้มีความดีได้ล่ะ มันเป็นอหย่างที่มีความสุขเด้เราได้เราได้คิดดีนี่ คิดดีทำดีนี่มีความสุขอีหลีถ้าลองเจ้าคิดอิจฉาหรือจะมีความสุขบ่ไม่เลย อีนั่นไปจังสั้นอีนี่คือสิ อีนี่ผู้ให้เนาะอีนี่เฮ้ยคืออย่างนั้นโอ้ยเป็นทุกข์ใจเลยนั่นว่ามีความสุขเลย ไม่ต้องไปคิดอีหยังหรอกพี่น้อง เห็นไหมถ้าเบิ้งเขาจะเล่นน้ำกันมึงเจ้าถ้าเบิ้ง คอยมาให้ในลงให้มึงเจ้าเบิ้งหลายย้ำนอนย้ำหยังเขาถือไว้ พ่อกับแม่เขาก็อาศัยข่อยนี่ล่ะให้อยู่ให้เบิ้งให้ให้เขา เขาไปหาเหตุการณ์เหตุงานหาเงินหาค้ำให้เขากินนมมาให้นั่นมึงเจ้าเบิ้งเอาโลด ว่าข่อยสิทุ่มเทซ้ำใดข่อยบ่อยากเขากัดกันจะเม็ดแต่ว่าเขาก็ทางเฮ็ด มันก็แป๊บเดียวมันเศร้าแล้ว ให้เขาเดียวก็เศร้าแล้วไม่ได้ไปโดนปะนั่น ไม่ได้ไปคิดแค้นคือ จะ
มาแบบไม่จะลั่น
เอาเลยจะเอาเอานมให้เราก็สินอนมาเนี่ย ไม่เที่ยงหรอ